ค่ายลงไว้แล้วก็ขับม้าออกไปหน้าทหารทีเดียว นี่เราเห็นเล่าปี่ในตอนนี้ เป็นเล่าปี่ที่อยู่ในวัยฉกรรจ์ ไม่ได้อยู่แนวหลัง แล้วก็ร้องแต่ให้ทหารเข้ารบ เล่าปี่ขับม้าออกไปหน้าทหาร ข้างขวานั้น เป็นกวนอูอยู่บนหลังม้า ข้างซ้ายนั้นเป็นเตียวหุยอยู่บนหลังม้าเช่นกัน เล่าปี่เอาแส้ม้าชี้หน้าด่าพวกโจรว่าไอ้พวกขบฏ เทียนอ้วนจีทหารเอกโจรพวกผ้าเหลืองนั้นโกรธนักทีเดียว และด้วยถือว่าตนมีกำลังถึงห้าหมื่น ทหารกองน้อยกระจิตริดเท่านี้นะจะกระทำไรได้ ก็จึงสั่งให้ทหารเอกของตนคนหนึ่งชื่อเต็งเมา ขี่ม้าออกไปรบ เจ้าเตียวอีเต้หุย มิได้ฟังความประการใดแล้ว ควงทวนยาวสิบศอกหนักแปดสิบห้าชั่งขับมาตะรุยเข้ารบกับเต็งเมา เตียวหุยรำเพลงทวนแทงถูกอกเต็งเมาตกมาตาย ในภายเวลาไม่ถึงเพลง คือปราดเข้าไปถึงตะรุยได้ก็แทงสวบ ถูกหน้าอกเต็งเมาตกมาตาย เทียวอ้วนจีก็โกรธนัก ถืองาวขับมาออกมาจะรบกับเตียวหุย กวนหยุนฉางอูเห็นนั้นก็ขับมาผ่านหน้าเตียวหุยออกไปจะไปรบด้วย เทียวอ้วนจีเห็นรูปร่างกวนอูก็ตกใจเสียที ขณะนั้นกวนอูก็เอางาวฟันฉับเข้าให้ถูกเทียวอ้วนจีตัวขาดเป็นสองท่อน บรรดาพวกโจรทั้งนั้นเห็นนายตัวสำคัญทั้งสอง ตายไปต่อหน้าในเวลาฉับพลันทันที เพียงครู่เดียวเท่านี้ ก็แตกกระจายไปสิ้น เล่าปี่ก็ขับทหารห้าร้อยของตนเข้าไล่จับพวกโจรได้เป็นอันมาก จับได้ทั้ง พวกโจร มาอาวุธ แล้วก็ยกกลับ เข้ามาเมืองตุ้นกวน ด้วยทหารกองน้อย แต่มีตัวนายทั้งสาม ที่มีน้ำใจอันมั่นคง สามารถต่อสู้ขับไล่โจรกองใหญ่ จำนวนไพร่พล มากกว่ากันมิรู้ว่ากี่เท่า กระจัดกระเจิงไปแล้วนั้นเล่าเอียนท่านเจ้าเมือง รู้ข่าวก็ออกไปรับเล่าปี่ถึงประตูเมือง แล้วก็พากันกลับเข้ามา ก็ให้ปูนบำเหน็จพวกทหารเหล่านี้ตามสมควร ครั้นรุ่งขึ้น มาใช้ ถือหนังสือสิบเก่งเจ้าเมืองเฉงจิ๋ว มาถึงเมืองตุ้นกวน ว่าบัดนี้ มีโจรพวกผ้าเหลือง ยกมาล้อมเมืองเฉงจิ๋ว จะขอกองทัพเมืองตุ้นกวนไปช่วย เล่าเอียน ก็เรียกหาเล่าปีมาปรึกษา เล่าปีก็บอกว่า ข้าพเจ้า และน้องของข้าพเจ้า พร้อมกับกองอาสา จะขออาสายกไปช่วยเมืองเฉงจิ๋วเอง เล่าเอียนก็มีความยินดี ก็สั่งเจ้าเจงให้คุมทหารห้าพันนี่ตอนนี้มอบทหารสำหรับเมืองตุ่นกวนห้าพัน ยกไปกับเล่าปีกวนอูเตียวหุยด้วย ทีว่าคงจะเชื่อใจเชื่อความสามารถกันขึ้นหน่อย มอบทหารให้ห้าพัน เล่าปี พร้อมด้วยเจ้าเจง กวนอูเตียวหุยและฐานทั้งปวงนั้นก็ยกไปถึงเมือง เฉงจิ๋ว พวกโจรเห็นกองทัพยกออกมาก็เข้าโจมตีทันที เมื่อพวกกองโจร เห็นกองทัพในเมืองยกมาก็เข้าตีเลยทีเดียวนั้น ฝ่ายเล่าปีเจ้าเจ้งเนี่ยมีทหารน้อยกว่านี่ก็ถอยออกมา แล้วก็ปรึกษากันกับกวนอูเตียวหุยว่า ทหารของเราเนี่ยน้อยกว่าพวกโจรนะ เราจะคิดเป็นกลศึก จึงเจ้าชัยชนะได้ นี่ตอนนี้เล่าปีเป็นผู้สั่งการ เอ่อเราจะเห็นความสามารถในเชิงรบของเล่าปีในตอนต้นๆนี้เท่านั้นแหละ เล่าปีบอกจะคิดเป็นกลศึกเจ้าชัยชนะได้ และเล่าปีก็ให้กวนอูเนี่ยคุมฐานพันหนึ่ง ไปซุ่มอยู่ที่ ข้างภูเขาทางซ้าย แบ่งฐานอีกพันหนึ่ง ให้เจ้าเตียวหุย เจ้าจอมมุทรุนี่คุมฐานอีกพันหนึ่ง ไปซุ่มอยู่ทางข้างขวา แล้วก็กำหนดว่า ถ้าได้ยินเสียงม้าล่อแล้วเมื่อใดเนี่ย ให้ยกฐานตีกระนาบเข้ามาทั้งสองข้าง ให้จงพร้อมกัน สิ่งที่ต้องการเป็นอย่างยิ่งในการต่อสู้เนี่ยก็คือความพร้อมเพรียง ความพร้อมใจความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทหารจะน้อยกว่าข้าศึกเพียงไรประการใดนี้มิหวาดหวั่น กวนอูเตียวหุยรับคำแล้วก็ยกไปตามคำสั่ง รุ่งขึ้นเล่าปีกับเจ้าเจงเจ้าเจงนี่ต้องเรียกว่าทหารหลวงเมืองตุ่นกวน เล่าปีกับเจ้าเจงก็ยกฐานไปตามทาง ที่กวนอูกับเตียวหุยซุ่ม ทหารกองละพันหนึ่ง ไว้สองข้างทางแล้ว เล่าปีกับเจ้าเจงก็ยกฐานไปทางนั้น ฝ่ายโจรเห็นกองทัพในเมืองยกมาอีก ก็แต่เมื่อวานนี้เพียงยกกระทำสิงหนาฏกองทัพในเมืองก็เพ่นเตลิดเปิดเปิงหนีไปแล้ว วันนี้พวกโจรเห็นกองทัพในเมืองยกออกมาอีกจำนวนเพียงเท่านี้ ก็ลุกไล่เล่าปีทีเดียว เล่าปีก็สั่งให้ถอยทัพ ถอยทัพมาจนถึงภูเขาที่ให้กวนอูเตียวหุยซุ่มไว้สองข้างนั้น พอมาถึงยังที่นัดหมายแล้ว ก็ให้ตีมารอสัญญาณขึ้นเป็นสนั่นหวั่นไหวทีเดียว ฝ่ายกวนอูเตียวหุยซึ่งคุมฐานซุ่มอยู่นั้น ได้ยินเสียงสัญญาแล้วฉะนั้นน่ะ ก็ยกกองฐานของตนตีกระนาบมาทั้งสองข้าง เล่าปีก็ขับทหารตีกลับเป็นหน้ากระดานขึ้นไป กองทัพโจรเห็นดังนั้นก็เสียทีเสียกำลังใจ แตกหนีเข้าหาชานกำแพงเมืองเฉงจิ๋ว ทัพเล่าปีกวนอูเตียหุยก็ไล่ตีกระนาบพวกโจรเข้ามา สิบเก่งเจ้าเมืองเฉงจิ๋วเห็นฉะนั้น คือเจ้าพวกโจรหนีเข้ามาทางกำแพงเมืองนี่ เฉงจิ๋ว ก็ยกฐานออกตีกระนาบโจรเข้าไปอีกเป็นสี่ด้าน พวกโจรนั้นตกในที่ล้อม ก็ระสำระสาย สูญเสียกำลังใจหมดสิ้น ถูกอาวุธเจ็บป่วยล้มตายเป็นอันมากและในที่สุดก็แตกหนีไปสิ้น ด้วยการวางแผนการอุบายกลศึกที่เล่าปี กระทำขึ้นชนิ ก็ได้ชัยชนะแก่ข้าศึกคือโจรพวกผ้าเหลืองกองนี้ เมื่อโจรแตกหนีไปสิ้นแล้ว สิบเก่งก็ปูนบำเหน็จ ให้แก่ทหารของเล่าปีตามสมควร และเจ้าเจงก็จึงว่า บัดนี้ การของท่านก็สำเร็จแล้ว เราจะยกทหารกลับไปเมืองตุ้นกวน เล่าปีก็จึงว่า ข้าพเจ้าได้ยินข่าวว่าโลติด ผู้เป็นตงลงเจียงทหารเอก ของพระเจ้าเรนเต้ กำลังรบอยู่กับเตียวกก นายโจรโพกผ้าเหลืองอยู่ณตำบล กงจง ข้าพเจ้าจะขอทหารไปรบพวกโจร เจ้าเจงก็จัดทหารให้เล่าปีห้าร้อย ก็คือว่าทหาร ที่เล่าปีกวนอูเตียหุยเกลี้ยกล่อมได้นั่นแหละ เรียกว่าทหารคู่ใจ ดั้งเดิมกองแรกห้าร้อยนั่นแหละมอบให้แก่เล่าปี ส่วนเจ้าเจงก็ยกทหารเมืองตุ้นกวนกลับไปเมืองตุ้นกวน เล่าปีกวนอูเตียหุย ก็ยกไปยังเมืองโยเอ่อกงจง แล้วก็ชวนกันเข้าไปหาโลติ ก็เอาข้อราชการซึ่งตนได้รบแก่โจรมาแล้วสองครั้งนั้น แจ้งให้แก่โลติดทราบ โลติดก็ยินดีนะ ก็จึงว่าท่านทั้งสาม จงอยู่ทำราชการด้วยเราเถิดฝ่ายเตียวกก ผู้ได้ตำรามา แต่มาเกิดความกำเริบเสบสารในน้ำใจ ตั้งตัวเป็นใหญ่จะผลัดเปลี่ยนแผ่นดินเลยชนิ เตียวก๊กเนี่ย มีไพร่พลอยู่ประมาณสิบห้าหมื่น โลติดนั้น มีทหารประมาณห้าหมื่น ทหารหลวงประมาณห้าหมื่น และทัพโลติดกับเตียวก๊กนั้น ก็ตั้งค่ายประชิดกันอยู่ สู้รบกันยังมิแพ้มิชนะแก่กัน โลติด ก็จึงปรึกษาแก่เล่าปีว่า เตียวโป้เตียวเหลียงผู้น้องของเตียวก๊กนั้น คุมโจรไปรบกับฮองฮูสงและจูฮีณเมืองเองฉวน เราจะเกณฑ์ทหารให้แก่ท่าน พันหนึ่ง พร้อมกับทหารของท่าน จงยกไปช่วยฮองฮูสงและจูฮีณเมืองเองฉวนเถิด แล้วให้สืบเอาข่าวราชการหนักเบามาให้จงได้ ให้ไปช่วยรบ แล้วก็สืบราชการมาให้ด้วย เล่าปีก็รับคำ แล้วก็ยกทหารจำนวนรวมกัน หนึ่งพันห้าร้อย รีบเดินทางไปทั้งกลางวันและกลางคืนฝ่ายฮองฮูสงกับจูฮีนั้น ตั้งกองรบอยู่กับเตียวโป้เตียวเหลียง น้องทั้งสองของเตียวก๊กเนี่ย ก็ได้แต่งฐานออกรบกับพวกโจร ก็ไม่แพ้ไม่ชนะแก่กัน เอ่อ จนหลายวันแล้ว เตียวโป้เตียวเหลียงก็ฐานถอยเข้ามาที่มั่น แล้วค่อยเอาฟาง มาทำซุมรุมขึ้นในค่าย ฝ่ายฮองฮูสงกับจูฮีรู้ก็ปรึกษากันว่าบัดนี้ พวกโจร ได้เอาฟางมาทำซุมรุมขึ้นในค่ายเนี่ย เราคิดจะเอาเพลิงไปเผาค่ายพวกโจรให้จงได้ ก็จึงให้ฐานมัดหญ้าฟางคนละมัด แล้วก็ขุดอุโมงค์เข้าไปถึงริมค่ายโจร ให้เอาหญ้าไปกองซุ่มไว้ตามริมค่าย ครั้นเวลากลางคืน ประมาณสองยาม เกิดลมพายุใหญ่พัดหนัก ทหารทั้งปวงเห็นได้ที ก็ให้สัญญาพร้อมกันแล้วก็จุดเพลิง ระดมกันเผาค่ายโจรไหม้ขึ้นทั้งสิ้น แสงเพลิงน่ะดุจกลางวันทีเดียว พวกโจรทั้งปวงก็ตกใจมิทันใส่เกราะ และผูกอานม้าแล้วก็แตกกระจายหนีเพลิงวุ่นวายอยู่ฮองฮูสงและจูฮีก็ขับทหารเข้าไล่แทงฟันพวกโจรป่วยเจ็บล้มตายเป็นอันมากทีเดียว จนรุ่งเช้า เตียวโป้เตียวเหลียง เห็นพวกโจรของตนที่เหลือนั่นน่ะ น้อยนัก ก็ชวนกันหาทางที่จะหนีเอาชีวิตรอด ก็จึงหนีไป ไปพบกองทัพเข้ากองทัพหนึ่ง มีธงแดง เป็นสัญลักษณ์ ทั้งกองทัพทหารกองหน้าเข้าสกัดพวกโจรไว้ไม่ให้หนี กองทัพธงแดงนี้ กองทัพธงแดงกองเนี้ย นายทัพนั้นชื่อ โจโฉ โจมิงเตโฉ นายทัพนั้นชื่อโจโฉ โจโฉนี่สูงประมาณห้าศอก สูงห้าศอก จักษุเล็ก หนวดยาว เป็นบุตรของโจโก และโจโฉเมื่อน้อยนั้น นี่นี่เขากล่าวประวัติโจโฉนิดนึง โจโฉแต่เมื่อน้อยนั้น มักพอใจ ไปเที่ยวเล่นในป่าไล่ยิงเนื้อถึก มักพอใจ ฟังร้องรำทำเพลงนี่ลักษณะโจโฉ เป็นคนมีปัญญาและมีความคิดรวดเร็ว ฝ่ายว่าโจเต็กนั้น เห็นโจโฉ เป็นนักเลงไม่ทำมาหากิน ก็มีใจชังโจโฉเป็นอันมาก โจเต็กผู้เป็นอาของโจโฉ มีความเกลียดชังโจโฉผู้เป็นหลาน ได้เอาเนื้อความไปบอกแก่โจโกผู้เป็นพี่ตน โจโฉ ก็เห็นอยู่ รู้อยู่ว่าอาเนี่ยเกลียดชังตนอยู่ จะเอาเนื้อความไปบอกแก่บิดา โจโฉนั้น ก็กระทำการมีอันเป็นล้มลง ล้มลง ฝ่ายว่าโจเต็กผู้เป็นอาเห็น ก็ร้องบอกกับโจโกว่า โจโฉมีอันเป็นไปล้มลงไปฉะนั้น โจโกดิงก็ตกใจ ว่าบุตรของตนมีอันเป็นไปอะไรสักอย่างหนึ่งกระมัง ถึงล้มดิ้นพลาดอยู่นั่นน่ะ โจโกผู้เป็นพ่อก็วิ่งมาดู พอวิ่งมาดู โจโฉ ผู้มีปัญญาไว ก็ลุกขึ้น แล้วก็เล่นอะไรต่ออะไรเป็นปกติอยู่ ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร โจโก ผู้เป็นพ่อก็จึงพูดว่า อาของเองไปบอกว่าเองน่ะมีอันเป็น เขาเรียกว่ามีอันเป็น คือว่าล้มลงดิ้นพลาดเมื่อกี้เนี่ยเป็นอะไร บัดนี้หายแล้วหรือ โจโฉก็บอกว่าพ่อ ตั้งแต่น้อยมาแล้ว ตัวข้าเนี่ยหาได้เจ็บป่วยสิ่งใดไม่ นี่เป็นเพราะว่าอาน่ะ เขาชังหน้าข้า เขาจึงเอาความไม่ดีมาใส่ให้แก่ข้า ตัวข้านี้ไม่ได้เป็นอันใดเลย โจโฉ กระทำอย่างนี้ ตั้งแต่นั้นไป โจโก ผู้พ่อ ก็เชื่อคำโจโฉ ผู้ลูก ถึงว่าโจเต็กผู้เป็นน้องของตน จะเอาความสิ่งใดมาบอกมาฟ้อง โจโกก็ไม่ได้เชื่อคำน้องชายเลย นี่โจโฉหาวิธี ปิดปากผู้เป็นอา สร้างความเชื่อถือไว้กับพ่อด้วยประการชนิด แต่นั้นมาโจโฉก็ยิ่งกำเริบใจ เล่นหัวหยาบช้าไปกว่าแต่ก่อนทีเดียว เพื่อนเล่นทั้งปวงนะก็พูดจายกยอโจโฉว่า บัดนี้แผ่นดินเป็นจราจนอยู่ หาผู้ใดซึ่งมีสติปัญญาจะปราบปรามอันตรายของบ้านเมือง ให้ไพร่บ้านพลเมืองอยู่เย็นเป็นสุขก็หาไม่ เราทั้งปวงเนี่ยก็เห็นแต่ท่าน มีสติปัญญา จะคิดอ่านปราบปรามให้แผ่นดินเป็นสุขได้ และเมืองลำหยงน่ะ มีคนผู้หนึ่งชื่อโหเง่า ได้ว่าแก่คนทั้งปวงว่าแผ่นดินเมืองหลวงนั้นจะสูญเสียแล้ว ซึ่งจะปราบแผ่นดินให้ราบนั้น ก็เห็นแต่โจโฉผู้เดียว และในเมืองลิหลำ ก็มีหมอคนหนึ่ง ชื่อเขาเฉียว รู้ดูลักษณะคน โจโฉ ก็จึงไปหาเขาเฉียว หมอดูคนนี้ ถามว่าข้าพเจ้านี้ สืบไปภายหน้าเนี่ย จะดีชั่วประการใด เขาเฉียว สินแสผู้นี้ ดูลักษณะโจโฉแล้วก็นิ่งอยู่ โจโฉก็รุกถามซ้ำเข้าไปอีกว่าข้าพเจ้านี้สืบไปภายหน้าเนี่ย ท่านจะเห็นดีชั่วประการใด วานได้บอกให้ข้าพเจ้าแจ้งด้วยเถอะ เขาเฉียวสินแสก็จึงว่า ท่านมีปัญญามาก จะป้องกันแผ่นดินได้อยู่ แต่ท่านนั้น เป็นคนมิได้ซื่อต่อแผ่นดิน จะเป็นศัตรูราชสมบัติ นี่ พอสินแสคนนี้ทำนายทายทักโจโฉเช่นนี้ แทนที่จะโกรธ เท่ากับถูกด่าว่าเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ จะต้องเป็นคนกบฏทรยศเป็นศัตรูต่อราชสมบัติเนี่ย โจโฉกลับหัวเราะชอบใจต่อคำทำนายนี้ ครั้นอายุโจโฉได้ยี่สิบปี ก็ได้เข้าไปทำราชการฝ่ายทหาร ในเมืองลกเอียง โจโฉ ให้เอาไม้สำคัญห้าสิบอัน ไปปักไว้ที่สี่ประตูเมือง ห้ามมิให้คนเดินกลางคืน ถ้าเดินไปมาผิดประหลาดให้จับตัวมาลงโทษ คือหน้าที่ของโจโฉตอนนี้ก็เป็น ทหารคนหนึ่งที่มีหน้าที่ ก็กระทำตามหน้าที่เนี่ย ไม่ให้คนผ่านไปมา ครั้นกลางคืนวันหนึ่ง โจโฉ ไปตระเวน พบเอาขันทีคนหนึ่ง เดินมาผิดเวลา โจโฉก็ให้จับเอาตัวขันทีนั้น มาตีเสียสิบห้าที นี่โจโฉกระทำตามอำนาจของตนละ เรียกว่าเป็นผู้มีอำนาจ ที่ใช้อำนาจเป็น และโจโฉนั้นก็ทำราชการเข้มแข็งขึ้นทุกวัน คนทั้งปวงก็ยำเกรง เจ้าโจเมงเต้โฉนายฐานหนุ่มคนนี้เป็นอันมากอยู่ พระเจ้าเรนเต้จึงตั้งให้เป็น ตุนขิวเหลง นี่เป็นตำแหน่งนายฐานผู้หนึ่ง ชั้นหนึ่งลำดับหนึ่ง ครั้นเกิดโจรโพกผ้าเหลืองกำเริบจราจนขึ้นในเมืองเองฉวน พระเจ้าเลนเต้จึงให้โจโฉเลื่อนขึ้นเป็นที่โต๊ะอุ๋ย ให้คุมฐานห้าพัน ยกไปช่วยเมืองเองฉวน นี่แหละ นี่ได้กล่าวประวัติโจโฉมาย่อๆเพียงเท่านี้ แล้วก็เป็นกองทัพที่ถือธงแดงมานี่แหละ มาพบกับเตียวโป้เตียวเหลียง และพวกโจรที่เหลือตาย ที่แตกหนีพ่ายแพ้กระเจิงมาจาก การโจมตีของฮองฮูสงและจูเฮีย เมื่อประทะกันเข้าชนิ โจโฉกำลังนำกองทหารหลวงมา กำลังสดชื่นอยู่ จำนวนห้าพันนั้น โจโฉก็สั่งทหารเข้ารบสกัดกั้นไว้ ฆ่าพวกโจรที่อ่อนเปลี้ยมาทั้งคืนแล้ว ได้ประมาณหมื่นเศษ ทหารโจโฉจับได้ม้าและเครื่องศาสตราอาวุธ และพวกโจรเป็นเฉลยเป็นอันมาก แต่ว่าตัวเตียวโป้เตียวเหลียงนั้นหนีไปได้ โจโฉก็เข้าไปหาฮองฮูสงและจูฮี บอกข้อราชการนี้ และโจโฉก็ขอเอาทหาร ไปติดตามเตียวโป้กับเตียวเหลียง อ้าวนี่เป็นเหตุการณ์ของโจโฉเขาทีนี้หันมากล่าวข้างฝ่าย เล่าปีกวนอูเตียวหุยพร้อมกับทหารร่วมใจจำนวนห้าพัน ที่โลติด ส่งให้มาช่วย ฮองฮูสงจูฮีเนี่ย ยังเมืองเอ็งฉวนเนี่ยกองทัพเล่าปีกวนอูเตียวหุยยกมาเนี่ย ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงรบพุ่งกัน และก็ได้เห็นแสงเพลิงสว่าง ก็เร่งฐานรีบจะไปช่วยอ่ะ พอมาถึงเข้าพวกโจรก็แตกไปแล้ว เล่าปีก็พากวนอูเตียวหุยเข้าไปหาฮองฮูสงจูฮี แล้วก็บอกว่าโลติด ให้ข้าพเจ้ามาช่วยราชการท่านฮองฮูสงจูฮีก็ว่าขอบใจนะ แต่ว่าบัดนี้เตียวโป้เตียวเหลียงพวกโจรนั่นแตกไปแล้ว เราเห็นว่าเตียวโป้เตียวเหลียงเนี่ย จะหนีไปหาเตียวก๊กผู้พี่ณเมืองจงกง ท่านน่ะจงรีบยกทหาร รีบตามก้าวสกัดเห็นจะได้ตัว เล่าปีกวนอูเตียวหุยเอายกมาถึงนี่แล้วต้องกลับอีก เอาก็ราฮองฮูสงจูฮีนายฐานหลวง ยกฐานของตนกลับไป ไปถึงกลางทาง ก็ไปพบข้าหลวง คุมคนโทษ ขังกรงใส่เกวียนมา แลไปสิ เห็นเป็นโลติด จำขังอยู่ในกรงน่ะ เล่าปีก็ตกใจ โจรจากหลังมาลงไปแล้วก็ไปถามโลติดว่า นี่เหตุใดอะเนี่ย ข้าพเจ้าจากท่านไปไม่เท่าไร เหตุใดเกิดขึ้น ท่านจึงเป็นโทษดังนี้ โลติดก็ตอบว่าเราอะ ล้อมเตียวก๊กไว้ ก็ จะใกล้แตกอยู่แล้ว เตียวก๊กมีความรู้เป็นอันมาก จะหักหานเอาโดยเร็วนะยังมิได้ พระเจ้าเรนเต้ จึงใช้จูหงชาววัง มาสืบข่าวราชการ จูหง จะมาเอาของกำนันจะเอาสินบนแก่เรา เราจึงว่ากองทัพเราก็ขาดเสบียงอยู่ และเราจะมีสิ่งใดให้เป็นสินบนเรา จูหงน่ะโกรธ กลับไปทูลกล่าวโทษ ว่าเรานำกองทัพมาแล้วมิได้มีใจรบพุ่ง ปล่อยให้ราชการเนิ่นช้าอยู่ พระเจ้าเลนเต้ จึงให้ตั๋งโต๊ะมาเป็นนายทัพแทนเรา แล้วให้ จองจำเราใส่กรง ส่งเข้าไปเมืองหลวง นี่โทษผิดของโลติด ถูกกล่าวหาว่าผิดเสียอย่างเนี้ย เตียวหุยสิ เจ้าเตียวหุยจอมมุทะลุได้ยินกันก็โกรธ ชักดาบถอดดาบจากฝักปราดจะไปฆ่าผู้คุมเสียทันที เพื่อจะชิงตัวโลติดออกจากกรง เล่าปีก็จึงห้ามว่าอย่าทำ เตียวหุยน้องเรา เนื้อความนี้เนี่ยเป็นข้อรับสั่งอยู่ เราจะทำเอาแต่ตามอำเภอใจด้วยโกรธนั้นไม่ได้ กวนอูก็จึงพูดบางว่าบัดนี้ โลติดนายทหารใหญ่สิก็ยังเป็นโทษ ต้องโทษอย่างนี้ แล้วคนอื่นมาเป็นนายทัพ ซึ่งเราจะทำราชการด้วยนั้น เห็นจะพึ่งพาอาศัยขัดสน ทั้งสามพี่น้องร่วมสาบานจึงมีความคิดเห็นต้องกันว่า ควรที่จะ คือถ้าจะอยู่ต่อไปเนี่ย ถึงจะมีความชอบ แต่ไม่มีสินบนเทิดทูนให้เขา เขาก็จะกลับเอาเป็นผิดเหมือนดังโลดติดชะเนี้ย เรา จะกลับไปเมืองตุ้นกวนเราดีกว่า เล่าปีได้ฟังฉะนั้นก็เห็นชอบด้วย ก็จึงยกทหารกลับไปเมืองตุ้นกวนท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่เป็นวันที่สอง เรียกว่าตอนสอง ความก็ผ่านมาดังนี้ โลดติดไม่มีสินบนให้เขา <laughs> ถูกจับ เล่าปีกวนอูเตียวหุย ชักจะท้อถอยแล้ว อย่างน้อยก็ไม่อยู่กับใครกลับไปเมืองตุ้นกวนก่อนดีกว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ เราพบกันใหม่ พรุ่งนี้สวัสดีครับ